การปริ้นรายงานเมนูอาหารกลางวันนะคะ เราก็จะมาที่เมนูรายงานนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ มันจะมีว่ารายงานประเมินคุณค่าอาหาร รายงานวัตถุดิบหรือปริมาณที่ต้องซื้อ รายงานสรุปปริมาณวัตถุดิบนะคะ ถ้าเราเป็นประเภทจ้างเหมาจ้างให้คนอื่นมาทำเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะปริ้นแค่เมนูตัวนี้นะคะ รายงานประเมินคุณค่าสารอาหารนะ กดวันที่นะคะ เช่นคุณหมีเอาวันที่1นะคะ ถึงวันที่31นี้นะ แต่ถ้ากรณีเราทำเป็น 3-4 เดือนนะคะ เป็นไตรมาสเราก็สามารถขยับได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ เอาใหม่ สมมติอันนี้เริ่มตั้งแต่เดือนมกรานะคะเนาะ อันนี้ไปสิ้นสุดเอาเดือนมีนานะคะ 31 มีนา ดูรายงานนะคะ ก็จะได้รายงานแบบนี้ออกมานะคะ วิธีการก็คือ อันนี้คือ 3 เดือนนะ เราจะปริ้นตัวนี้ไปให้คนที่เขาทำพัสดุเนี่ย อัปโหลดเข้าไปในระบบ EGP หรือเราจะใช้ไปแนบสัญญาจ้างเหมาทำอาหารกลางวันนะคะ ไม่มีปุ่มพิมพ์อยู่ตรงไหนนะ ให้คุณครูคลิกขวา แล้วก็สั่งพิมพ์นะคะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราเลือกเป็นเครื่องปริ้นแล้วเราสั่งพิมพ์ มันจะปริ้นออกมาให้เราได้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการเก็บไฟล์ไว้ในคอม ให้เราเลือกเมนูบันทึกเป็น PDF นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปุ่มพิมพ์จะเปลี่ยนเป็นบันทึกนะ เราก็กดบันทึกนะคะ รายงานอาหารนะคะ รายงานเมนูอาหาร ทิ้งไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูนะคะ ก็จะได้เมนูไว้นะคะ อยู่ที่หน้าจอละนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเมนูอาหารกลางวันนะคะ โอเค ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งยอดฮิตค่ะ พอดีเข้าระบบไทยสคูลลันไม่ได้ค่ะ ไม่มีรหัสค่ะ แต่ต้องการเมนูไทยสคูลลันของศูนย์อื่น เอามาใช้จ้างได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าใช้ PDF รุ่นเดียวกับครูหมีนะ คลิกที่รูปดินสอนี่เลยนะคะ กรณีศูนย์เด็กเล็กสังกัดเดียวกันทำอาหารเหมือนกันหมด ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในระบบทำทุกศูนย์ก็ได้ค่ะ ทำแค่ศูนย์เดียวก็ได้ สมมติถ้าอาหารกลางวันเหมือนกันนะ เราก็แก้ตรงนี้ค่ะ โรงเรียนตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นสพดของเราเลยนะคะ มีคุณครูไม่ปิดไมค์นะ เสียงเลยดังเข้ามาในคลิปนะคะ เพราะตอนนี้เราอบรมออนไลน์อยู่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นชื่อศูนย์ของเราแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปแนบสัญญาอาหารกลางวันของเราได้เลย หรือจะเอาไปอัปโหลดในระบบ EGP ของศูนย์เด็กเล็กในการทำจัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวันนะคะ ที่จ้างเหมานะ โอเค ขอหยุด